บีมนาวามาเร็วช่วยกันตัดหญ้าหน้าฝนเนี่ยหญ้ายาวขึ้นเร็วมากเลยเนี่ยตัดนาวาอย่าอยู่ใกล้กันไกล
ตรงไหนอีก
นั่นแหละริมไปเลย ตัดให้มันเสมอเสมอกันนะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
โหแม่ สนามหญ้าเยอะขนาดนี้นะไม่ตัดไม่ไหวหรอกใช้กรรไกรมันก็ช้า
อย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องหาเครื่องทุ่นแรงแล้วแหละเดี๋ยวแม่ต้องไปหาซื้อเครื่องตัดหญ้าซะแล้ว เอาว่าถอนหญ้าตรงนี้ ถอนที่เป็นต้นหญ้าวัชพืชอ่ะดูสิไหนเป็นวัชพืชถอนออก
เหนื่อยจัง
เอามาเดี๋ยวแม่ตัดเอง นั่งพักไปก่อน มันจะเหนื่อยอะไร โอ๊ย โอ๊ยปวดหลัง โอ๊ยก้มอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ถอนไม่ไหวแล้วไปนั่งพักก่อนดีกว่า แม่มีใครมาอยู่หน้าบ้านเราอ่ะ
ใครอะ
ไม่รู้
ไหนอะ
นักมายื้อ
อุ้ย อุ้ย
สมุไร
ใครอะ
คุณผู้หญิงครับขอเข้าไปนำเสนอสินค้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณผู้หญิงอะนั่งตัดหญ้าเหนื่อยไหมครับคุณผู้หญิง
เหนื่อยมาก
นี่ผมมีเครื่องตัดหญ้ามานำเสนอขายคุณผู้หญิงครับ
<laughs>
อ๋อมันใกล้ไปใช่ไหมเอาผมเห็นคุณผู้หญิงสายตาสั้นไงผมต้องไปขายใกล้ๆนี่ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับคุณผู้หญิงเนี่ย
อุ้ยเป็นแบตเตอรี่ไม่ต้องต่อสายไฟเหรอ
ใช่เนี่ยแบตถอดไปชาร์จได้ด้วยนะ
โอ้โหดีมากเลยอะ
เนี่ยแค่เสียบแบตเข้าไปแล้วเราก็ มีที่จับนะแล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตัดได้เลย
อุ้ย
ผมสาธิตให้ดูไหม
ได้ค่ะไหนสาธิตให้ดูหน่อย
เดี๋ยวผมไปเอาแว่นตาก่อน ถ้าหญ้าสูงๆรกๆต้องใส่สนับแข้งด้วยนะกันมันดีด และใส่แว่นตาเพื่อความปลอดภัยนะ แต่อันนี้เป็นตัวโชว์นะคุณผู้หญิง ตัวโชว์เพราะมันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูเอาตรงไหนดีเอาหญ้าสูงๆนะ
เนี่ยค่ะใต้ต้นไม้ค่ะใต้ต้นไม้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใบนี้ตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งเลยไหม
<laughs>
นี่นะเนี่ยสูงเอาลูกคุณผู้หญิงซนนะเขาซนหรือเปล่านะ
ไม่สนค่ะเขาตัดหญ้า
อ๋อไม่ซนนะดูนะครับหญ้าสูงๆนะ เห็นป่ะ เห็นไหม
โอ้โห
ไม่ต้องมานั่งเล็มเลยดูดิ
โหยืนตัดสบายเลยอะ
ใช่
ไม่ต้องปวดหลังแล้ว
มือเดียวยังตัดได้เลยนะ ไปดูนะ โอ้ เป็นไงแรงไหมคุณผู้หญิง
โอ้แรงมากค่ะ
คุณผู้หญิงสนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะผ่อน 0% 180 ปีเอาป่ะ
โอ้โหได้เลย
0% ด้วยสนใจไหมครับ
โอเคค่ะสนใจสนใจขอเครื่องหนึ่ง
แต่คันเนี้ยรุ่นเนี้ยมันขายดีมากเลยมันเหลือแต่ตัวโชว์แล้วคุณผู้หญิงเดี๋ยวลดให้
เอาตัวโชว์ก็ได้ค่ะ
ปกติ 3,800 ผมขายให้ 1,190 เอาไหม
โอเคเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะสอนคุณผู้หญิงตัดหญ้าให้ดูนะ
ได้ค่ะได้
บอกเด็กคนนั้นก่อนลบไปเด็กคนนั้นลบไปนี่มาดูแม่ตัดหญ้านี่ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนี่หญ้าสูงๆนะ เดี๋ยวต้องใส่แว่นต้องใส่แว่นให้คุณผู้หญิงก่อนใส่แว่นก่อนนะครับคุณผู้หญิง อ้าวตัดได้เลย
ไม่ใช่ค่ะไอ้ข้างหลัง
เอามาช้อนหนังครับอ๋อใส่แว่นนะครับโอเค
โอ้ย
เอาทิ่มตาโทษใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับคุณผู้หญิง โอเค
อ๋อ
ลองครับคุณผู้หญิงลองตัดดูดิครับ
โอ้
คุณผู้หญิงตัดยังไม่โดนหญ้าเลยสายตาดีปะน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าดูดอ่ะ
เดี๋ยวคุณผู้หญิงตัดไปเรื่อยๆก็จะชำนาญเองนะซ้อมไปก่อนซ้อมไปเรื่อยๆ
โหเครื่องตัดหญ้านี้ใช้ดีจริงๆตัวโชว์เนี่ยฉันก็เอา
เอาใช่ไหมครับ
เอาค่ะเอา
โอเค 1,190 นะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้หญิงอย่าลืมชำระเงินให้ตรงงวดด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนธนาคารปรับเอานะครับ
ได้ค่ะ โอเคเลย
ซ้อมคุณผู้หญิงซ้อมตัดไปเรื่อยๆนะครับ
ใช้ดีมาก
นี่เดี๋ยว
ไม่ถูก
แล้วเวลาตัดระวังอย่าให้เด็กมาอยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวมันดีดหินดีดกระเด็นใส่
สบายแล้วไม่ต้องปวดหลัง
ซ้อมครับซ้อมไปซ้อมไปผมไปก่อนนะคุณผู้หญิง
โอเคค่ะ
ขอลองใช้ได้ไหมอ่ะ ขอลองเม็ด